เป็นตรงไหนครับเป็นทั่วตัวเลยค่ะทั้งตัวเลยผิวหน้าเอ่อยกเว้นหน้าแล้วก็ศีรษะค่ะไม่ค่อยขึ้นโอ้หมันยังปลาหนีนะเนี่ยเอาไว้หากินค่ะเออมันยังมีละเอาไว้ให้ดูหน้าดูหน่อยนะฮะหน้าไม่ขึ้นผมเออหนังศีรษะศีรษะไม่ขึ้น,นแต่ถ้าขึ้นหนังศีรษะก็ไม่เยอะเหมือนที่ตัวลงมามันขึ้นเพราะอะไรตอนไหนยังไงขึ้น ตอนที่อายุยังยังสิบสิบสี่ได้อ่ะค่ะตอนนั้นอาการเพิ่งจะเริ่มเพิ่งจะเริ่มว่าเฮ้ยมันมันเป็นโรคสะเก็ดเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มแรกก็จะเป็นตุ่มอ่าเหมือนเป็นภูมิแพ้ทั่วไปอะค่ะเป็นตุ่มคันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็นปื้นหรือว่าเป็นเป็นตุ่มตุ่มเป็นปื้นเป็นเป็นตุ่มตุ่มขึ้นมาก่อนจุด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 ค่ะมันตุ่มคันทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเสร็จแล้วมันก็เราก็คันอ่ะเนาะเราก็เกาเกาเกาพอเกาไปปุ๊บมันก็แบบเหมือนเป็นหัวใสๆอะค่ะพอเป็นหัวใสปุ๊บสัักกพนึง สัก2องสาวันได้ค่ะมันก็หัวมันเริ่มแตกออกมาแล้วมันก็จะเป็นแบบเป็นอ่าเป็นลอกเป็นสะเก็ดสะเก็ดนะคะอืมแล้วตอนนั้นทํำยังไงฮะตอนนั้นก็ไม่ทํำยังไงค่ะแบบรอให้มันหายเหมือนว่าเราเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นโรคสะเก็ดเงินน่คะทายาอะไรไหมฮะไม่ค่ะก็ปล่อยไว้เฉยๆพอพอพอมันแบบเหมือนมันหนาขึ้นนะคะเหมือนผิวมันลอกหนาขึ้นหนาขึ้นมันก็ขึ้นเป็นเต็มตัวทีนี้เราเริ่มตกใจแล้วเราก็เลยไปหาหมอครับค่ะคุณหมอก็เลยบอกว่าเป็นสะเก็ดเงิน อ๋อบอกเลยว่าเป็นสะเก็ดเงินค่ะอาจารย์ครับโรคสะเก็ดเงินเกิดจากอะไรครับก็ส่วนใหญ่ก็มาจากทางกรรมพันธ์นะฮะก็ไม่รู้ว่าบรรพบุรุษบางรายมีไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นโรคกรรมพันธ์นะฮะค่ะตั้งเท่าที่หนูโตมายังยังไม่เห็นผู้ใหญ่ที่เป็นอยู่แต่ว่าไม่เคยค่ะไม่เคยสืบดูไม่ชอบโรคนี้ก็เลยไม่เคยไม่สืบแต่ว่าเท่าที่เห็นนะคะก็คือ พ่อแม่ปู่ย่าที่เห็นนะคะไม่มีใครเป็นแต่อาจจะแบบว่าก่อนหน้านั้นทวดอะไรเงี้ยเป็นก็ได้หนูก็ไม่แน่ใจบางทีถ้าเป็นเนี่ยอาจจะเป็นไม่เยอะก็จะไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่นะคะหรือบางทีเป็นก็ไม่ได้บอกค่ะบางทีเป็นก็ไม่ได้บอกสมัยแต่ก่อนเราก็ไม่รู้ว่ามีโรคอะไรพวกนี้อยู่นะคะนี้คุณต้นถามถึงสาเหตุก็คือกรรมพันธุ์หนึ่งละอ่ะแล้วมันก็อาจจะมีอย่างอื่นที่แบบรับมลพิษแล้วก็ทําให้ยีนมันเปลี่ยนไปหรือกลายพันธุ์ไปครับ แล้วมันก็อาจจะเกิดขึ้นมาได้นะคะใช่ค่ะอย่างหนูหนูก็ได้รับสารเคมีโดยตรงนะคะอ๋อะมันก็เลยทําให้กระตุ้นด้วยแบบว่าเด็กเป็นโดนเหรอโดนค่ะตอนเป็นเด็กคือลําบากเหมือนเด็กต่างจังหวัดทั่วไปก็ไปทํางานรับจ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแล้วไปโดนสารเคมีอะไรฮะเอ่อน่าจะเป็นยาขยาอ๋ออ่าเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าเขาฉีดอเวลาไปพ่นยาขยาใช่แล้วก็ไปเดินตามเราอาจจะโดนตรงนั้นช่วยกระตุ้นด้วยหนูคิดว่านะเป็นเยอะมากอเป็นไปได้ใช่ไหมครับอาจารย์ คือ,อถ้าสมมุติว่ามันมียีนที่กลายพันธุ์ไปแล้วก็ก่อให้เกิดอาการอะไรพวกนี้มาเนี่ยนะคะเขาพบว่ามันจะมีการสร้างตัว T helper cell เนี่ย TH เนี่ย mm hmm. เพิ่มขึ้นแล้วก็เซลล์พวกนี้จะไปจะไปอยู่ตามผิวหนังนะคะถ้าเป็นตัว TH ที่ไปก็มีอยู่3ตัวก็คือ TH 1 TH 2และ TH 1 7 TH 1กับ TH 2เนี่ยก็จะหลังสาร พวก T h 1ก็หลัง Tumor Necrosis Factor เนาะ T N F อ uh, ่าอลฟาแล้วก็ uh, <Is. S 1> ตัว T h 2ก็หลัง Interleukin inter in. 6ซึ่ง2ตัวนี้ก็ให้เกิดการอักเสบขึ้น T <S, S 1 7ก็หลัง Interleukin 1ิน17กับ Interleukin 22ิน22ซึ่ง2ตัวนี้ก็จะไปกระตุ้นให้เซลล์ผิวหนังเนี่ยแบ่งตัวเร็วขึ้นนะมันก็ มันก็จะมีทั้งการอักเสบมีการทั้งผิวหนังลอกขึ้นมาอะไรอย่างนี้แล้วก็ใหญ่ขึ้นค่ะกินพื้นที่มากขึ้นแล้วมันก็อาจจะลามขึ้นไปเรื่อยๆนะครแล้วก็มันก็จะขึ้นอยู่กับปัจจัยแวดล้อมด้วยนะคะถ้าอากาศเย็นชื้นหนาวอะไรพวกนี้มันก็จะกําเริบขึ้นมานะคะเป็นไหมครับเป็นค่ะ อ๋อชื้นชื้นยิ่งลามใหญ่เลยชื้นชื้นอากาศหนาวแล้วก็ถ้าร้อนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะอ๋อแล้วก็เป็นคืออากาศที่แปรปรวนรุนแรงใช่ไหมอาจารย์อันนี้ก็เป็นไปตามอากาศแล้วก็เป็นไปตามอาหารด้วยอารมณ์ด้วยอารมณ์ด้วยโอ้เกี่ยวเนื่องกันหมดเลยค่ะมันจะกําเริบขึ้นมาเมื่อมีอารมณ์เปลี่ยนแปลงหรือทานอาหารบางอย่างที่พวกหมักดองพวกที่มีแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกําเริบขึ้นมาใช่ค่ะแป้งสาลีจาก ะหมีถึงสิเป็ดรูปอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมฮะเป็นไหมฮะของคุณตอมก็เป็นเป็นค่ะแล้วลามไปจนถึงแค่ไหนยังไงฮะลามไปทั้งตัวเลยค่ะแล้วก็แบบลอกทั้งตัวขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่นเลยอ่ะพอหนังเราลอกเนี่ยมันก็จะไปกองตามพื้นเต็มไปหมดเลยเหมือนเป็นสะเก็ดสะเก็ดเลยใช่ค่ะมันหิมะตกนะฮะประมาณนั้นหนูว่าแสบไม่คันไม่คันมากค่ะถ้าเกิดว่าอากาศเย็นเนี่ยมันจะแผลมันจะตึงอะค่ะพอตึงเสร็จมันก็จะคันพอคันเสร็จมันก็จะเจ็บคือแบบ ทรมานนะคะแล้วอยู่ได้ยังไงฮะจากเก็ต้องทนกับมันมีอะไรบรรเทามานะันไหมทายาหรือ<ต>เอาครีมมาคุณหมอบอกว่าให้ทาเป็นพวกออยอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะก็คือเหมือนเป็นน้ำมันทาให้มันแบบไม่ไม,ไม่ผิวเราตึงอะไรอย<า>่ง <คะ S 2> เราไม่ถามคุณหมอว่ามียารักษาไหมคุณหมอก็ให้ทานยากดภูมิคุ้มกันนะคะซึ่งหนูทานมาตั้งแต่เด็กจนวันหนึ่งมาอ่านหนังสือคุณช่างคุ้สมเจอข้อมูลเรื่องของผลิตภัณฑ์บิมใช่แล้วยังไงฮะเริ่มต้นลองเลยยังค่ะก็ มันก็คิดในใจว่ามันมันช่วยได้จริงหรอ,อเออช่างมันเถอะปล่อยมันไปก,ก็เขาก็ซื้อมาใหม่เราก็ดูไปเรื่อยดูไปเรื่อยพอทีนี้เราก็มันนึกว่า,ด,วาดูหลายครั้งและลองก็ลองตัวอื่นมาเยอะและ้วอ,อะไรอย่างเงี้ยค่ะลองตัวนี้สักตั้งหนึ่งแล้วกันเนาะเอาวะ<อ>แล้วก็มันเป็นอาหารเสริมที่สกัดจากธรรมชาตินะคะผลข้างเคียงมันก็หนูว่าน้อยนะคือน่าจะไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายใช่ค่ะอ่ะเริ่มลองทานสีอะไรฮะสีส้มค่ะบีมสีส้มเป็นแคปซูลสีส้มเลยนะแล้วก็เป็นน้ำมังคุด อาจารย์ครับสีส้มทํามาจากอะไรครับก็ห้าตัวนะครับมังคุดกราดำตัวเหลืองฝรั่งโบกตัวเดียวกันเลยแต่สกัดแตงกันสลับสกัด่ากกันเพื่อให้ตอบรับกับอาการที่มันสร้าง ts17 เยอะเกินไปนะครับอ๋อนี่เน้นไปที่ ts17 เลยนะฮะผมกลับมาสนับสนุนข้อความที่อาจารย์น้ำไัยพูดรับตอนต้นสเก็ดเงินเป็นอาการหนึ่ง ของกรรมพันธุ์เพียงแต่แสดงออกมากหรือน้อยนะครับแล้วแต่ว่าคนที่อยู่ในระกูลนั้นสัมผัสกับอะไรมากเกินไปครเบาหวานข้อเข่าเสื่อมสะเก็ดเงินล้วนเป็นอาการแพ้ภูมิตัวเองทั้งนั้นนะในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาก็เกิดขึ้นจากการหลั่งสารที่มากเกินไปของเม็ดเลือดขาว ที่ตามปกติมันจะไปสร้างภูมิต้านทานับร่างกายแต่ถ้ามากเกินไปก็เกิดการแพ้ภูมิตัวเองครับไม่เลือดขาวที่มากเกินไปก็คือ th ห th ส th สิบส <17. S 2> ตวดดัวใดตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไปมันก็เกิดการแพ้ภูมิตัวเองครับครับ,รบอ,อาการเหล่านี้มันเชื่อว่าคงจะเป็นกรรมอพันธ์คนในตระกูลอาจลูกอาจจะเป็นสะเก็ดเงินแต่กลับไปที่พ่อแม่เราจะไม่เห็นคนเป็นสะเก็ดเงินเลย อาจจะเป็นคนมีมีคนในตระกูลเป็นโรคเบาหวานอีกคนเป็นข้อเสื่อมนะครับทั้งสองอาการเนี่ยไม่ว่าเบาหวานข้อเสื่อมก็เกิดขึ้นจากการหลังสารเม่เลือดขาวที่ไม่ควรจะหลังเยอะเกินไปนะครับก็เหมือนกับทีเอสของของคน <ผม S 2> ที่เป็นสะเก็ดเงินทีนี้คนบังเอิญคนที่มาเป็นสะเก็ดเงินก็เนื่องจากว่าในภาวะสิ่งแวดล้อมที่เขาสัมผัสต,าต่างจากตระกูล คนอื่นๆในตระกูลก็ไปกระตุ้นให้เกิดปัญหาที่ผิวหนังนะฮะหรือแม้กระทั่งอาหารที่กินนะครับเช่นกินกลูเตนมากเกินไปเช่นถั่วมีเหลืองมีเหลืองเยอะเกินไปกินโอ้กินรามากไปนะฮะกินขนมปังมากไปนะโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าอันเนี้ยพวกเนี้ยมันก็จะไปกระตุ้นให้เกิดสะเก็ดเงินนะครับ เด็กคนหนึ่งอยู่ในเมืองไทยอาจจะไม่เป็นสะเก็ดเงินแต่มีกรรมพันธุ์นั้นอยู่อยู่ในเมืองไทยแต่ภัยพันธุ์ทีรอนดอนก็จะเกิดเป็นสะเก็ดเงินขึ้นมานะฮะสาเหตุก็เพราะาอะไรไปอยู่รอนดอนอากาศมันมันทึมๆมันชื้นแล้วก็กินขนมปังตลอดอ่ากินข้าวผลิตจากข้าวสาลีตลอดอาการก็เป็นขึ้นมาโดยที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแต่ถ้ากลับไปดูปู่ย่าตายายจะมีอาการแพ้ภูมิตัวเองไม่ว่าเป็น ข้อเขา<ด>่าเฉื่อ,หอมหรือเป็นอ,อย่างใดอย่างหนึ่งเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เด็กคนเดียวกันเนี่ยพอกลับมาเมืองไทยอาการดีขึ้น uh huh. อาการดีขึ้นแต่ก็ยังเป็นอยู่เพราะมันเป็นไปแล้วมันก็ดีมันก็เป็นน้อยลงนะครับเนื่องจากภาวะอากาศเนี่ยมันไม่รุนแรงเหมือนกับในลอนดอนแล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาลดกินขนมปังลงเขาอาการก็จะดีขึ้นเองนะครับ,รบเพราะ,ะนั้นกลับมาถึงตรงนี้ว่าการแพ้ภูมิตัวเองมันเกี่ยวข้องกันนะฮะ ไม่ว่าข้อเข่าเสือ่อมเบาหวาน,วานสะเก็ดเงิน,น,นมันเกิดขึ้นจากการหลั่งสารในร่างกายของเราผมไม่ได้ข่าวมันมากไปแล้วก็โจมตีตัวเราเองนะครับขึ้นอยู่กับภาวะสิ่งแวดล้อมที่เราแต่ละคนในตระกูลนั้นไปสัมผัสคนที่มีอยู่ในตระกูลนี้เกิดไปกินน้ําตาลมากอ่าก็เป็นเบาหวานเพราะมีภูมิกรรมพันธุ์ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับคนที่เกิดไปออกน้ําหนักตัวเยอะ,อะ,อะจะเป็นข้อเข่าเสื่อมนะครับ อันนี้เป็นเป็นธรรมดาเป็นเรื่องที่ภาวะของภูมิคุ้มกันวิญยามันมันเริ่มบ่งบอกลักษณะอย่างนี้อย่างของน้องเนี่ยสวยๆอย่างเงี้ยไม่มีทางหลอกที่เป็นข้อเข,ข่าเสื่อมเนาะเพราะว่า,ม,า,ม,ามันก็เลยมาออกสเก็ตมาออกมาที่สเก็ตเงินออนะครับเนื่องจากว่าไปเจอเข้าในเหตุเหตุการณ์ในบางอย่างในชีวิตอ่ะอย่างเี่เมื่อกี้เนี่ยบอกว่าไปเจออะไรที่ผิวหนังมันก็ออกมาตรงนั้นทีนี้สิ่งที่ทําให้ดีขึ้นคือแคปซูลสีส้มและน้ำมันคุ้นด้วยใช่ไหมใช่ค่ะครับ นะตัวที่่จะทําให้ดีที่สุดทําได้ดีที่สุดน,นะครับคือน้ําบังคุดนะครับมผมให้ดูนิดนึงน้ำบังคุดเนี่ยถ้าเราดื่มวันละซองเป็นเวนลา15วันนะครับเราจะพบว่ามันมีการสร้างทีเรกูเลเตอร์นะฮะไอ้คอลัมน์สุดท้ายนะครับนะประการแรกผมไปทีละคอลัมน์แล้วกันนะฮะทางซ้ายนะฮะที่เป็น th 1นะฮะจะพบว่าสีส้มเนี่ยมันระดับต่ำกว่าสีน้ำเงิน สีน้ำเงินก็เป็นคนที่ดื่มน้ำนะฮะวันละหนึ่งซองหมายความว่าคือเป็นยาหลอกเป็นยาหลอกนะฮะดื่มน้ำอาจจะมากกว่านั้นแต่สีส้มสีส้มก็คือคนที่ดื่มน้ำาังคุดของเรานะฮะวันละหนึ่งซองแล้ววัดที่สิบห้าเราเจาะไม่เลยเขาวออกมาเราจะพบว่าทีเอสหนึ่งมันลดลงนะครับลดลงอพอมาดูทีเอสสองครับลดลงมากกว่าลดลงชัดเจนมากเลยนะมเมื่อเปรียบเทียบกับกินน้ำนะครับเพราะฉะนั้นทีเอสสองมันลดลงมาก เราก็ลดลงมากกว่า t h 1นะครับภาวะที่ t h 2ลดลงเนี่ยมันก็นลดอาการภูมิแพ้และาการแพ้ภูมเิเดรื่นที่เกิดขึ้นจาก t h 2มากเกินไปนะครับแล้วต่อมาครับเราก็จะมี t h 1 7นะฮะ TH17 มันลดลงครึ่งหนึ่งเลยอืมไอตัวนี้ตัวสำคัญตัวที่ปกระตุ้นให้มีการผดผิวเร็วขึ้นนะครับพอลดลงตรงนี้อาการแพ้ภูมิเดื่นก็ลดลงนะฮะไออาการของสะเก็ดเงินก็จะ ลดลงอย่างดีมากแล้วทั้งหมดก็เกิดขึ้นเนื่องจากการเพิ่มขึ้นของ T-Regulator <ม>ภูมิคุ้มกันวิยาบอกว่าไอ้ T-Regulator ตัวเนี้ยไม่ได้ขาวตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ควบคุมไม่ให้ T-H1, T-H2, T-H1 สร้างมากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมี T-Regulator เพิ่มมากขึ้นในลักษณะที่สมดุลอย่างนี้จะแก้ไขอาการแพ้ภูมิตัวเองได้ครอบจก<ม>ักรววลนครอบจักรวานและที่สคัญที่สุดครับในการทําตรงเนี้ย ลดลงของ T S 1แล้วก็ T S 2เนี่ยต้องมีภาวะที่ทำให้ T S 1ยังเด่นกว่า T S 2อยู่นะฮะภาวะ1 T S 1มันเด่นกว่า T S 2คือมากกว่า T S 2นี่นะครับลักษณะอย่างนี้ในเชิงภูมิภูมิกันวิยาว่าเกิดภาวะภูมิต้านทานเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอ,อกและมะเร็งนะครับเราอาจจะลด T S 2ได้โดยตรงรแต่ถ้ามันไปลด T S 1ด้วย มันไม่ค่อยดีไม่มีผลครับเราต้องลดทั้ง t ีเและทีเแต่ลดทีเให้มากกว่า t ีเครับนะครับเมื่อเป็นอย่างนี้คนที่มีอาการแพ้ภูมิด้วยเนื่องจากทีเอส่เยอะไปก็ดีทีเอสสอเยอะไปก็ดีทีเอสสบเยอะไปก็ดีก็จะสามารถที่จะดูแลได้นะครับส่วนแคปซูลที่พูดถึงนะครับข้อมูลของเราแม้ว่าเราจะไม่มีการเจาะในคนที่กินแคปซูลสิบเนแต่เรามีวิธีการสกัดสารให้ออกนิดกลุ่มหนึ่งซึ่ง เรารู้อยู่แล้วผมรู้อยู่แล้วมันเป็นสารกลุ่มที่จะไปลดทีเอสิบเนะฮะเมื่อเสริมกับน้ำมังคุดมงัง็จะออกฤทธิ์ได้ดีมากสําหรับคนที่ปนแพุ้่มตัวเองแล้วก็ออกไปที่สเกดเงินและคนที่เป็นเสเก็ดเงินผินพันธุ์ที่ดูดีที่สุดที่อยากจะแนะนําให้ใช้เลยก็คือครีมครีมที่เราทําขึ้นมาทุกรายจะชอบใจมากมนะแต่ว่ามันไม่จะไปรักษาที่ต้นเหตุนะก็ค,ค,ะคือทําให้อาการอักเสบเนี่ยอาการ ลำคานเนี่ยจะหายไปอย่างรวดเร็ว uh huh. ะะเพราะฉะนั้นก็กต้องใช้ควบคู่กัน